คือเมื่อคืนนี้มันมีประเด็นคาใจมาจากรายการของพี่หนุ่มกรรชัย
ครับ
ซึ่งแล้วเรื่องนี้ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจจริงนะอันนี้ผมเล่าเบื้องหลังให้ฟังอ่ะเดี๋ยวเปิดตัวอย่างขึ้นมาเลยก็ได้จากทีมงานไม่เป็นไรปรากฏว่าคือเรื่องน้องคาร่าน้องคาร่าคุณผู้ชมฮะน้องคาร่าคือใครอ่ะเอาตัวนี้ขึ้นมาเลยจ้ะนี่แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราไปตามต่อกันได้นะรายการเวลาจะหมดแล้วอ่ะเปิดเต็มจอสักนิดหนึ่งคาร่าเนี่ยก็คือผมเอาย่อๆคาร่าเนี่ยมาจากกรณีที่มันมีเหตุการณ์ท่านเปาลง
คาร่า ใช่เป็นคลิปฮะเป็นกล้องวงจรปิด
มีคลิปไหมตรงในคอนโดแล้วคลิปเนี่ยก็ถูกเถียงกันอีกว่าผู้ชายไม่ได้ทำร้ายหรือเปล่าแค่สะบัดแต่คาร่าเหมือนกับ acting ไหมแหมทำแบบกลิ้งร่วงเลยนี่เห็นใช่ไหมฮะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งทีมงานเรื่องสะบัดมือเอาตั้งแต่ตอนจับและสะบัดนี่ฮะเห็นใช่ไหมฮะ ประเด็นคือตอนนั้นบอกน้องท้อง5 เดือน
ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็กลายมาเป็นประเด็นสุดท้ายดราม่ามันเกิดขึ้นคือไม่มีใครเชื่อว่าน้องท้องโทษทีผมจะใช้ว่าทุกคนไม่ได้นะอาจจะมีหลายคนไม่เชื่อว่าน้องท้องแล้วเมื่อคืนนี้ผมก็เลยไลฟ์สดเป็นความลับหลังข่าวบังเอิญน้องอยากจะขอติดต่อเข้ามาคุยอยากจะชี้แจงเพิ่มเติม เราก็ให้ชี้แจงเอาเป็นว่าชี้แจงว่าอะไรท่านไปเปิดใน TikTok เปิดในช่องอื่นๆได้เลยนะฮะเขาดูดคลิปไปหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ ผมเอาย่อๆเปิดภาพตอนที่ชี้แจงสักนิดหนึ่งหลักใหญ่ใจความคือเมื่อคืนนี้ผมนั่งคุยรู้สึกมีเมย์มีน้องณัฐวุฒิเนี่ยนะ3 คนและต้องขอบคุณนะใครจะว่ายังไงก็ตามแต่ผมก็ต้องขอบคุณคากิว่าตัวขออภัยโทษทีด้วย
คาร่า
โทษลืม คาร่า คือตัวคาร่าเองเนี่ย คือเขาบอกว่าหนูพร้อมเปิดหน้าเพราะตอนที่อยู่ในรายการของพี่หนุ่มเนี่ยเขาปิดถูกไหมเราก็ถามบอกคาร่าเปิดหน้าได้ไหมเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาตอบโต้มาอันที่หนึ่งรูปหนูไม่ตรงปกอันที่สองหนูไม่ได้ท้องและอันที่สามก็คือสิ่งที่หนูพูดที่บอกว่า
ครับ ครับ
หนูเนี่ยไปลบเร้าอยากจะมีอะไรกับผู้ชายเพื่อให้ท้องเนี่ยนะฮะ เมื่อคืนเนี่ยเขาตอบหมดเลยเอาอย่างที่หนึ่งก่อนรูปทีมงานมีภาพอินเสิร์ตรูปใช่ไหมขอขึ้นหน่อย น้องก็ยอมถอดหน้ากากเราก็ถามบอกหนูแต่รูปที่ไปโชว์ให้ผู้ชายดูเนี่ยผ่านทาง TikTok ไม่ใช่จดหมายนะทีมงานต้องเป็นรูปชุดสีทองเอาขึ้นมาประกบหน่อยชุดสีทองที่เป็นภาพเดียวอ่ะ
อืม
เนี่ยฮะแล้วก็รูปเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยที่ใส่แว่นตาแบบนี้นะฮะเราก็ถามบอกอันนี้รูปหนูจริงหรือเปล่าน้องก็บอกว่าจริง
ครับ
คือภาพนี้อาจยังไม่ชัดค้างภาพสีทองไว้นะทีมงานเอาภาพไลฟ์ TikTok ของคาร่าที่เขาไลฟ์เดี่ยวต่างหากแล้วเขาเปิดหน้าเขาเลยของเมื่อคืนนี้ที่เขาไลฟ์เดี่ยวเอาขึ้นมาชนกับชุดสีทองครับทีมงานเปิดเป็น2จอเอาภาพพวกพี่ลง เจอไหมจ๊ะของคาร่านี่ เมื่อคืนหลังจบเขาคุยกับผมเขาเปิดอย่างนี้เลย ถามว่าตัวจริงหรือเปล่าเขาบอกจริงค่ะพี่แต่หนูใช้แอป
ครับ
แต่ไม่เยอะ แต่ก็พอสมควร แล้วไม่ได้คิดจะหลอกผู้ชายอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมน้องด้วยส่วนเมื่อคืนนี้หลักใหญ่ใจความเปิดขวามือค้างขึ้นมาเลยก็ได้จากทีมงานนี่เขาไลฟ์สดขอชี้แจงหลังจากคุยกับผมเสร็จเนี่ยนะฮะสองรูปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย เนี่ยอันนี้คือคาร่า
ครับ
เราก็จะบอกคาร่าทำไมภาพมันแตกต่างขนาดนี้วะเนี่ยคาร่าบอกว่าหนูเป็นไทรอยด์ตอนที่เจอกับผู้ชายแล้วหนูเนี่ยไปอยู่จีนใช่ป่ะ2 ปีเราก็ถามคาร่าลูกอยู่ไหน
ครับ อืม
ปรากฏว่าคาร่าก็บอกอ๋อลูกเหรอ ลูกเนี่ยฝากเพื่อนเลี้ยงเอาไว้
อา
ฝากอีกคนนึงเลี้ยงไว้แล้วก็บอกคาร่าน้ำหนักเด็กเนี่ยหนักเท่าไหร่นะคาร่าบอกหนัก 2,100 กรัม
ครับใช่ประมาณนี้
ตัวเล็กมากนะฮะ 2,100 กรัมอ่ะคุณผู้ชมฮะ ปกติมัน3 กิโลกว่า
ใช่
แล้วเราก็ถามต่อ คาร่าแล้วลูกเนี่ยตอนเกิดมาเนี่ยนะลูกเองเนี่ยต้องเข้าตู้อบป่ะเข้าค่ะพี่เข้า2 วัน 2 วันเหรอ2 วันเสร็จแล้วลูกไปไหนเอาออกเลยค่ะ คุณผู้ชมก็เอาลูกออกเอาแล้วหนูปั๊มนมไหมอ๋อที่ปั๊มนมของหนูเนี่ยอยู่อีกตึกหนึ่งเพราะเราจะของอะถ้ามีลูกมีไหมที่ปั๊มนมเอาอยู่อีกตึกหนึ่งอีกเอาเราก็ถามอีกคาร่า แล้วคนเป็นแม่เนี่ยนมมันต้องคัดถูกไหมฮะคือน้ำนมมันจะต้องออกก็ถามบอกแล้วหนูใส่เสื้อซับหรือเปล่าก็ไม่ได้ใส่อีก เอ๊ะเราก็ถามบอกแล้วจะตรวจ DNA ไหมคาร่าเองก็บอกว่า ไม่พร้อมตรวจ
ใช่บอกตอนแรกอยากจะตรวจแต่ตอนนี้ไม่ตรวจแล้ว
เลยเวลาละ
อืม
เดี๋ยวเอาแบบล่าสุดกันนะไปแจ้งความแล้วน้องคาร่าวันนี้ไปกับผู้สื่อข่าวของเราน้องหยกไปโรงพักสภ.รัตนาธิเบศร์
อืม อืม
แม่
<chuckles>
<laughs> โรงพักที่เอ่ยถึงแต่ครั้งนี้เป็นคาร่า
ครับ
มาแล้วฮะวันนี้น้องจะให้เปิดแล้วเปิดเลยเต็มจอจ้ะเต็มจอนี่ คือเรื่องน้องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นไวรัลสูงมากเนี่ยนะฮะ
ครับ
หลังจากออกรายการพี่หนุ่มกรรชัยไปเรียบร้อยโหนกระแส
อืม
แล้วก็เมื่อคืนนี้เราก็ถามไปหลายเรื่องแต่ผมจะไม่ทวนเยอะแล้วก็อย่างที่บอกเดี๋ยวท่านไปดูย้อนหลังเอาแล้วกันใครที่ดูคลิปผมไปท่านก็ไปเปิดดูตาม TikTok เนี่ยนะ ปรากฏไปแจ้งความจับอะไรอะไอ้
บอกว่าตั้งใจมาแจ้งความฝั่งของผู้ชายก็คือในเอแล้วก็พรรคพวกในข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการหมิ่นประมาท
ใน A ก็คือคนที่อ้างว่าเป็นพ่อเด็ก
แล้วก็ ผู้ชาย บอกว่าเป็นพ่อเด็กนั่นแหละ
แต่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าน้องท้องจริงเดี๋ยววันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังด้วยต่อแจ้งความแล้วไงนี่แจ้งจับเหรอ
อืม ครับ ก็เนี่ยก็มา ใช่บอกมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้หมิ่นประมาทเขาบอกเขาถูกหมิ่นประมาท
เรื่องอะไรเดี๋ยวก่อนเรื่อง ทำไมอ่ะหมิ่นยังไงฮะ
อืม
หมิ่นยังไงไอ้
<chuckles> นะ
เขาไม่ได้บอกไงหมิ่นยังไง
เขาไม่ได้บอกครับว่าหมิ่นยังไงแต่ว่าเหมือนทำนองว่าน่าจะอยู่ในเรื่องของทั้งออกมาพูดออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยหรือเปล่าในรายการของพี่หนุ่มอะฮะ
หมิ่นอะไร
อืม
เดี๋ยวก่อนนะคือฝ่ายชายเขามีสิทธิ์เมื่อคืนยังถามหนูอยู่เลยบอกหนูผมเรียกเขาหนูนะ
อืม
บอกหนูแล้วหนูจะยังไงต่อเขาบอกว่าเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายแล้วถูกไหม
ครับอืม
เดี๋ยวลูกเขาจะเลี้ยงเองแต่คนก็ถามอีกโรงพยาบาลอะไร
อืม
เธอก็ไม่ตอบอีกถูกไหมฮะแล้วถามว่าไอ้สมุดบันทึกการตั้งครรภ์น่ะเขาเรียกสมุดชมพู
ครับ
สมุดชมพูอยู่ไหนเอาก็ไม่อยู่อีก
อืม
เราผมก็ถามอีกแล้วปั๊มนมยังไงอะหนูเดี๋ยวนมมันต้องคัดเนี่ยนะฮะก็คือจะเจ็บนมเนี่ยถ้าคนเป็นแม่ลูกอ่อน
อืม
เขาบอกนมหนูก็ไม่ไหลแล้ว3 วันปรากฏยังไม่ต้องเปิดตัวนี้
อืม
มีเสียงคาร่าไหมที่ไปแจ้งความมีไหม
เสียงตอนไปแจ้งความไม่มีฮะแต่ว่ามีสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
สัมภาษณ์ว่ายังไงประเด็นก่อนหน้านี้
เอาเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก่อนไหมฮะ
ความสัมพันธ์ว่ายังไง
ความสัมพันธ์เจ้าตัวบอกแบบนี้ฮะคาร่าออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าตัว A เองเนี่ยตอนนั้นเองเนี่ยเหมือนได้ติดต่อกันทางโซเชียลก็คือ TikTok นี่แหละเหมือนทำนองว่าฝั่ง A ก็คือผู้ชายเขาคิดว่าตัวของคาร่าเป็นแม่ค้าขายกระเป๋าแบรนด์เนมก็เลยได้ติดต่อกันแต่ตัวเองบอกฉันไม่ใช่แม่ค้านะเริ่มคุยเรื่อยมา
แล้วก็อย่างนี้ผมเอาย่อๆเลยเพราะเรื่องนี้บางส่วนเล่าไปแล้วในรายการพี่หนุ่มด้วยเดี๋ยวจะเสียเวลาหมดแล้วหลักใหญ่ใจความก็คือเขายืนยันว่าเขาไม่ได้หลอกลูกแล้วเขายืนยันว่าความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นความสำคัญด้วยความเต็มใจแล้วก็พูดเรื่องลูกไหม
และ ครับ เจ้าตัวบอกว่าถ้าเรื่องลูก
เอาแม่เราเอาเสียงแรกก่อน
มีถ้าเรื่องลูกบอกว่าตอนนั้นพอสัมพันธ์ไปเรื่อยๆคุยกันได้ไม่กี่เดือนแล้วเขาบอกก็มีอะไรกันพอมีอะไรกันปุ๊บเขาไปตรวจขึ้น2ขีดเขาก็เลยแจ้งฝ่ายผู้ชาย
ขอเสียงแรกนะทีมงานเปิดขึ้นมาเสียงแรกของน้องคาร่า
TikTok เนื่องจากฝ่ายชายอ่ะเข้าใจผิดว่าเรากำลังขายกระเป๋าแบรนด์เนม แล้วเขาอยากได้แบรนด์เนมมือสองยี่ห้อหนึ่งแล้วก็หมวกซึ่งเราก็บอกว่าเราไม่ได้ขายแต่เราสามารถหาแหล่งให้ได้นะเขาบอกว่าเขาอยากได้จากญี่ปุ่นเพราะว่ามันถูกกว่าเราก็มีเพื่อนหรือแหล่งที่รู้จักเราก็ทักไปแล้วก็เราก็มาแจ้งราคาเขาจากนั้นเขาบอกเขาสู้ไม่ไหวแต่เขาไปหาเองค่ะแล้วหลังจากนั้นก็หายหายกันไปค่ะแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันใน TikTok แล้วก็คอมเมนต์กันทั่วไปเรื่อยๆค่ะน่าจะเป็นช่วงประมาณมีนา67เรากำลังขอวีซ่าเข้าฮ่องกงเพื่อจะเข้าไปอยู่ไปเรียนหนังสือไปทำงานที่นั่นนะคะเห็นเขาออนอยู่แล้วก็เลยลองทักเขาไปว่า มีเพื่อนที่เป็นทนายไหมช่วยปรึกษาได้ไหมว่าเราสามารถหาข้อมูลยังไงได้บ้าง ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็คือวันต่อมาเขาก็หาข้อมูลให้แล้วก็ คุยกันมาเรื่อยๆค่ะ รู้ตัวอีกทีก็คือเขาก็บอกว่าเขารู้สึกดีกับเรานะแล้วก็ขอเราคบประมาณ 17-18 เมษาค่ะ ขอเป็นแฟนเขาบอกว่าลองคบกันไหมสัก3 เดือนเป็นแฟนกันไหมถ้าแบบ3 เดือนมันไม่รอดก็แค่แยกย้ายใช่ระยะทางไกลก็จะมี ขอหากันครั้งหนึ่งแล้วก็เห็นหน้าชัดเจนนะคะไม่ใช่ไม่เห็นอย่างที่ฝ่ายชาย
คืออย่างนี้เรื่องทั้งหมดผมว่าท่านเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยว่าคืออย่างนี้ผมถามด้วยนะเพราะตอนแรกฝ่ายชายบอกว่าฝ่ายชายจะกลับแล้วเพราะเหมือนกับไม่ตรงปกแล้วฝ่ายชายก็อ้างว่าน้องเนี่ยขอมีอะไรด้วยเลย ไม่ต้องเปิดครับทีมงานไม่ต้องเปิดฮะ ยังไม่ต้องเปิดภาพที่รอเอาลงไปเลยประเด็นคือพอฝ่ายชายเนี่ยบอกว่า เขาเองเนี่ยพอรู้ว่าไม่ตรงปกผู้ชายเหมือนไม่พอใจแต่คาร่าเนี่ยเมื่อวานก็บอกไม่ใช่เพราะตอนแรกเนี่ยเห็นบอกว่าคาร่าบอกว่าการมีสัมพันธ์กับผู้ชายเนี่ยมีหลายครั้งและเป็นความเต็มใจแต่ผู้ชายเนี่ยไปอ้างบอกในรายการบอกไม่ใช่ผมจะกลับแล้วแต่คาร่าขอมีอะไรด้วย
ใช่
คือมันเลยไม่ตรงกันไงแล้วเรื่องลูกทิพย์ก็กลายเป็นประเด็นเมื่อคืนหลังจากจบผมจบไลฟ์สดเนี่ยปรากฏน้องเขาส่งคลิปเสียงมานะแล้วเหมือนกับน้องเขาก็รู้ว่ากระแสเนี่ยไม่เชื่อน้องว่าน้องท้องจริงคุณผู้ชมฮะ
ครับ
เขาส่งคลิปเสียงฝากมายังน้องณัฐวุฒิปงลังกาผมอยากให้ฟังคลิปเสียงคาร่าบอกว่าเขาต่อไปนี้เขาจะเลี้ยงลูกด้วยตนเอง
ครับ
ท่ามกลางกระแสข่าวว่าน้องไม่ได้ท้องจริงตามที่สังคมกำลังกล่าวหาน้องแต่น้องขอความเห็นใจอยากให้ฟังคลิปเสียงที่คาร่าส่งมาให้ผมหน่อยนะฮะเปิดหน่อยฮะคลิปเสียงคาร่า
ค่ะล่ารู้ค่ะว่าทุกคนไม่ได้เชื่อล่าล่ามีเหตุผลของล่าที่ล่าต้องปกป้องน้องที่ผ่านมาล่าให้เขาเป็นคนเลือกก่อนตลอดวันนี้ล่าขอเลือกบ้างไม่ได้หรอคะล่าไม่ได้อยากได้เขากลับมา ล่าไม่ได้อยากให้เขามาเป็นพ่อของลูกล่าตัดสินใจเรื่องนี้นานแล้วไม่ได้ใช่เพิ่งตัดสินใจค่ะและที่ล่าออกไปอ่ะประเด็นคือเรื่องทำร้ายร่างกายอย่างเดียวเลยล่าดูแลตัวเองมาตั้งแต่ท้องจนคลอดเขาไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยดูแลอะไรเลยแล้ววันนี้เขามีสิทธิ์อะไรอยู่ดีๆวันนี้เขามีสิทธิ์ตอนลูกคลอดแล้วเนี่ยนะคะ แล้วที่ผ่านมาเขาเคยทำอะไรบ้างเขาไม่เคยทำหน้าที่พ่อเลยที่ผ่านมาแล้ววันนี้เขาแค่มาตรวจและถ้าเป็นลูกเขาเขามีสิทธิ์แต่ที่ผ่านมาที่ล่าเจอเขาจะชดเชยล่ายังไงอะวันนี้ล่าเป็นคนเลือกบ้างได้ไหมอะแล้วมีเหตุผลของล่าที่ล่าไม่เปิดน้องหนูไม่รู้ว่าพี่เชื่อหรือไม่เชื่อหนูไม่สนใจว่าพี่จะเชื่อหรือไม่เชื่อหนูไม่ได้อยากมีเรื่องอะไรกับใครเลยหนูไม่อยากได้เงินหนูแค่อยากได้คำขอโทษที่เขาทำไว้กับหนูแค่นั้นเองหนูผิดมากเหรอที่หนูอยากปกป้องตัวเองในแบบของหนูการที่หนูยอมออกมาให้คนด่ามันก็มากพอแล้วพี่ขอบคุณค่ะพี่พุทธ
คุณผู้ชมนี่คาร่าส่งมาให้ผมนะฮะเอางี้คาร่าต้องบอกกับหนูถ้าหนูดูพี่อยู่นะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะคุยกันต่อ
อืม
ความลับหลังข่าวมากยิ่งไปกว่านั้นอีก เปิดภาพน้องคาร่าตอนไปโรงพักหน่อยก็ได้คือผมต้องบอกงี้ก่อนว่าผมก็เข้าใจนะถ้าหนูพูดจริงอ่ะผมก็บอกกับคาร่าไปเมื่อคืนแล้วว่าคาร่าที่คนไทยเนี่ยหลายคนเนี่ยกำลังถล่มหนูอยู่เนี่ยคือหนูพูดจริงหนูเอาหลักฐานเอาแค่สมุดชมพูอ่ะ
อืม
หนูเอามานะ แล้วหนูเนี่ยก็เล่าให้พี่ฟังอีกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่หนูไปฝากครรภ์เนี่ย100,000แล้วพี่ก็เลยถามว่าบอกเฮ้ยฝากครรภ์ตั้ง100,000เนี่ยแล้วทำไมสมุดการฝากครรภ์เนี่ยเขาไม่ให้น้องก็บอกให้หลังหนูคลอด
ครับ
ผมก็ถามบอกแล้วอยู่ไหนอ่ะ
อืม
เดี๋ยวหนูขอพิจารณาดูก่อนว่าจะให้ดูได้เมื่อไหร่
อืม
คือคนก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยว่าอ้าวนมก็ยังไม่ได้ปั๊มถูกไหมฮะลูกก็เอาไปฝากเขาอีกสมุดชมพูก็ไม่อยู่อีก เสื้อผ้าเด็กก็ไม่มีในตึกตอนที่ไลฟ์กับผม ผมก็เลยบอกกับคาร่าบอกคาร่าเอางี้พี่จะไม่ตัดสินเวลานำเสนอแล้วผมจะไม่ตัดสินเลยนะฮะคนฟังเนี่ยเขาจะตรองด้วยวิจารณญาณเขาเองแล้วเมื่อวานนี้ก็ถามบอกคาร่าคาร่าต้องมั่นใจนะว่าถ้าคุยกับพี่เมื่อคืนนี้คาร่าเปิดหน้าหลังจากนี้กระแสมันจะเกิดขึ้นเขาบอกเขาพร้อมพิสูจน์มุมหนึ่งผมก็ต้องชมเธอนะว่าเธอก็กล้า
ครับ อืม
ตรงที่ปกตินะถ้าคนเราถ้ามันไม่จริงเนี่ยบางทีไม่กล้าเปิดหน้านะเพราะมันจะอยู่ลำบากแต่คาร่าเปิดเลยอย่างวันนี้คาร่าก็เปิด